ข่าวดีคนจนเฮดังๆ มาแล้วตารางเงินเข้าบัตรคนจนคนละ 2,000 บาท เงินเข้าวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มคนละ 2,000 บาทนะคะ ส่วนจะได้รับเงินวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาโควิด -19 ระลอกใหม่ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา ได้มีการอนุมัติหลักการมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ โดยมาตรการที่ได้ทำการอนุมัติแล้วนะคะ นั่นก็คือมาตรการโครงการเราชนะนะคะ โดยจะจ่ายเงินให้คนละ 2,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ โดยจะแบ่งจ่ายให้สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเงินโครงการเราชนะจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ ทั้งนี้นะคะทางกระทรวงการคลังก็ได้ระบุโครงการเราชนะกำหนดเงิน 2,000 บาท เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดดังนี้นะคะ งวดแรกจำนวน 1,000 บาทก็จะโอนเข้าให้ในวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 และก็งวดที่ 2 จำนวนอีก 1,000 บาท ก็จะโอนเข้าให้ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะสำหรับเงินโครงการเราชนะนะคะ ทั้งผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินตามตารางนี้นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ที่ได้โครงการเราชนะนะคะ ที่เงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ก็จะเข้าให้ตามตารางนี้เช่นกันนะคะ นั่นก็คือเงินจะเข้าให้ในวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 เป็นงวดที่ 1 นะคะ แล้วก็งวดที่ 2 นะคะ ก็จะเข้าให้ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ เข้าให้อาทิตย์ละ 1,000 บาทนะคะ 2 อาทิตย์ก็จะเป็นเงิน 2,000 บาทนะคะ ส่วนสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจำนวนเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มเข้าให้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ก็จะเข้าให้เดือนละ 200 บาทนะคะสำหรับโครงการม.33 เรารักกันนะคะ สิทธิของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ ก็จะได้เงินเพิ่ม 2,000 บาทนะคะ แบ่งเข้างวดละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์นะคะ นั่นก็คือจะเข้าให้ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท และก็จะเข้าให้ในวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาท รวมแล้วก็จะเป็น 2,000 บาทนะคะ นี่นะคะก็คือตารางเงินเข้าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินของโครงการเราชนะจำนวน 2,000 บาทนะคะ อาทิตย์แรกนะคะ ได้ในวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท และก็งวดที่ 2 นะคะ ก็จะได้อีก 1,000 บาทในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ เงินก็จะโอนเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ